มีภารกิจหนึ่งอย่างเนาะพอดีมีแม่น้อยทางอเมริกาส่งเงินมาให้ซื้อข้าวเบี้ยให้ลุงเต็ม จากซอกละ โอ้ย ล่างนี่ก็งามได้นี่
หลายเลยเนาะต้องเฮ็ดเป็นอันนั้นเลยเนาะ
เนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออันนาเฮือนพอทิพย์เนาะ เบี้ยลากเขาได้อยู่ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ ขอใจหลายๆเด้อ
ใจเด้อฝากเงินมาให้ใช้
สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ก็ มีภารกิจหนึ่งอย่างเนาะพอดีมีแม่น้อยทางอเมริกาเนาะแม่น้อยอินดิซานเพิ่นส่งเงินมาเนาะแล้วก็ไอ้ส่งเงินมาเท่าไหร่วะ240เนาะซึ่ง เพิ่นบอกว่าให้ซื้อข้าวให้ ยาแลเนาะอยู่บ้านพ้นขอเนาะ ที่เปิ้นยาแลเนาะเพิ่นเอิ้นน่ะนะป้าเนาะป้าซูนเนาะแม่นบ่วะ เพิ่นบอกว่าให้ซื้อข้าวสารสอบหนึ่งไปให้อันน่ะยาแลอยู่บ้านพ้นขอเนาะพี่น้องแล้วก็ ซื้อเบี้ยให้ลุงเต็มเนาะลุงเต็มก็คืออันนั้นลุงทิพย์เนาะพ่ออายของพ่อทิพย์ซึ่งก็ เพิ่นเป็นพี่น้องกันเนาะเพิ่นก็เลยแบบฝากเงินมาแล้วก็ ที่เหลือก็เพิ่นให้ทิพย์เนาะให้ทิพย์กับแพนด้าว่าซั่น อันนั้นก็เลยแบบว่าตอนนี้กับเมื่อวานนี้ไปเอาเงินมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้กำลังสิไปซื้อข้าวแล้วแล้วก็สิซื้อเบี้ยเนาะพี่น้องเบี้ยตะไปบ้านขอตามที่เพิ่นบอกเนาะ นี่ตอนนี้กำลังไป ไป ซึ่งห้องซีนี่เฮาก็สิไปห้องซีเก่าเนาะพี่น้องห้องซีอะนะ อีหยังวะ
ที่แก้ว
ห้องซีอันไอ้แก้วเนาะ ก่อนเฮาซื้อเขามื้อก่อนเนาะพี่น้อง240ก็คือจะได้อยู่2,400,000กีบเนาะเป็นเงินกีบ ปิดก่อน
ซึ่งตอนนี้เราก็มาฮอดโรงสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมซึ่งหลายคนก็คือสิยังจื่อได้อยู่โรงสีแห่งนี้ก็เป็นโรงสีที่ว่าเรามาซื้อข้าวงวดก่อนตอนที่ว่าไปช่วยเหลือแม่เฒ่าอยู่บ้านปะตงนั่นเองเนาะ ซึ่งเขาก็จะมีสองราคาเนาะก็คือจะมีราคาสอบละ250,000กับ300,000เนาะที่เลือกราคา300,000สองสอบ
เอาเท่าไหร่
เอาโต้300,000 300,000บ่ตัวนี้ แม่นบ่วะเดี๋ยวเด้อ นั่นแหละเอาสองสอบมาเลย
300,000เนาะ
เอาสองสอบ
ตัวนี้เท่าไหร่ อ๋อ ตัวนี้เท่าไหร่ เอาหา
บ่เอาตัวนี้แหละตัวนี้มันงาม
ตัวนี้สองสอบ
ตัวนี้บ่งามสะพายให้สะพายหา
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาฮอดทางเข้าบ้านค้อ
อันนี้ทั้งสายมือนี่เฮือนพอทิพย์เนาะแต่ว่าเป็นเฮือนหมางและปลูกใหม่เนาะพี่น้องแต่ก่อนมันจะเป็นเฮือนล่างบักใหญ่แถวนี้ บักใหญ่ใหญ่จะเป็นตาหยาดเนาะ
หาอยู่
กะซ่องเฮือนนี่แหละช่องล้างมาซอบนี่
ก็ต้นนี่แล้วนี่ พวกแท่นวางเขาทางนี้วะ
เออ ลงไข่ตูน ปิดปะ
และอันนี้ก็แม่นเรือนย่าแลเนาะที่ว่าเราจะเอาข้าวมาส่งเนาะซึ่งก็อยู่ซึ่งเรือน แม่ย่าของทิพย์หรือว่าพ่อของทิพย์นั่นเองเนาะจะอยู่คนละฟากทางกัน แต่ก่อนก็มาตลอดเนาะสมัยทิพย์ยังน้อย
เป็นผู้สอน ตำกลงัวไปจ้ะ
แม่มันดอกมาแหละ
ยังบ่จักสัมผัสสิว่าแล้ว
ก็แล้วก็จื้อ
เจอแต่มึง
ได้ซาป่าวันนี้ปะป่าวันนี้ก็เปิดแน่ ฮะ นะ ซื้อเขามาให้ จากซอกนะ โอ้ย ข้าวสาร
ก็อยู่บ้านใน มึงบ่เป็นคนเกาะ ติดตาม
แกะออกเป็นไปได้
คม เขาเมียนนะ
เนาะอันนี้ก็คือเพื่อนพี่น้องเพิ่นเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง
เอาไป อันนี้ว่า
โอ้แฟนดีเนาะเพื่อนเพิ่น
หกหกแล้วบ่เนี่ยนะ
บ่ได้หก
คันแป้นจักสิซ้ำได้เนาะ เทียบเพื่อนเนาะ
คันเพื่อนเฮานี่ มาบ่ได้
50 โลเหยียดๆพี่น้อง ตกตั้ง
สองสอบ
ฮะ
ครบแล้ว
ข้อสอบเนาะอันนี้ก็คือเฮือนน่ะนะเฮือนพอทิพย์เนาะพี่น้องเด้อยู่นี่เดี๋ยว
ลังสีผางาม
ม่วงอันนี้เอาแสบได้เนาะเห็นบ่ม่วงแบบอยู่เฮือนบ่
เออส่วนกับแป้นนี่แหละเนาะบ่ได้ให้
เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะ แล้วก็อันนี้แม่นเฮือนน่ะนะสาวผู้ไทยจักเพิ่นอยู่บ่เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง เฮือนสาวผู้ไทยเด้พี่น้องสาวผู้ไทยบ้านขอนะที่ว่าหมู่
เออ
อยู่
ทิพย์เนาะอยู่บ่
จ้าสิบ่ให้บ่วะ
อยู่
ฮะบ่ให้ต้อง
จ้าสิบ่ให้
เพื่อนบ่
ตกแวบแวบ
ไปใส่ โอ้มาส่งเขาให้เพิ่น
ส่งเข้าส่งเข้าเขาว่าอยู่คือรถอาเทียคัน
อืม
เขาขี่รถเงินลังแค่
ไม่ใช่
โอ้ยจำที่ทุกคนเนี่ย
บัดนี้ ก็เลยวันนี้
จ้าสิตื่นเลย
ไปบ่เป็นหยังเอาเข้ากันออกมาแต่นั้นค่ะ เอามาแต่หานสิดากิน
งามเลย
เออกินข้าวมาแล้ว
งามเนาะ
กินสินดาใช่อะไร
งามวันนั้นเราเห็น
เออ สิน
จำผ้าไหม
ไม่ใช่แพรค่ะว่าแพรบ่มีแพรเป็นบ่
เออแผ่ข้ามบ่เป็นไม่เสียวออกนะ
ต้องว่าเพื่อนคนตามภูมิเนาะ
อืม
เออ
มีแต่หูกได้เพิ่นตำหูกแล้วพี่น้อง
นี่บ่ไม้
น้องบ่อยู่บ่
น้องบ่น้องเมือสว่างแล้ว
เออ
ยูทูปเบอร์
มื้อนั้นว่าสิไปหาคือบ่เห็นไปหา
เออว่าสิไปแล้วเปิดแล้วเวียกจะค่ำอะไรก็เลยบ่ได้ไป เออนี่
ว่ามา
เออ
ยังมาทักทายกันก่อน
กินน้ำกัน นี่อันนี้ก็ตัวอัน หากระมันแล้วอันนี้ค่ะ
เออมันอันนี้ว่ามัน
เออแต่ว่าเขาไม่ได้ต่ำเองนะเขาจ้างเขาจะต่ำ
เออมัน
มันแล้วก็ไปหยอมเด้บอนนี้ค่ะเป็นบอนหยอมเนาะอัน
เออ
เออแม่น
นี้เป็นตัวขาว
เออส่งว่าสิเนาะเข้าใจแล้วนั่นแหละความเงินเขาจะหยอมไม่ได้เด้ว่าตอนนั้น
เออ เออ
คือวัดขนาดอันนี้เนาะ ลายขนาดอันนี้ซ้ำกับอันพื้นบ่เขาจะเอิ้น
อันนี้ก็ต้องนับเอาบ่ว่าจักเซนจักเซนอันนี้นะ
เออนะ
แต่วันนี้มันสิเป็นลายนั่นนี่แล้วเขาจะสิย้อมนั่นนี่ย้อมมันเป็นทรงมาสิ
ได้แบบสินเอื่อยหั่นติเนาะ
งามเลย
เห็นบ่สินตัวคุณนงวัน
แล้วก็เอาไปตำตัวนี้เป็น
นี่ได้เป็นเลือกเนาะ
อันนั้นตัวตำ
เด้เออนี่บ่
อันนี้แค่ข้ามเออ
แล้วก็ไปปั่น
เออเนาะ
เอาขึ้นใหญ่เลยเลย
ไปปั่นใส่หลอดได้เลยเนาะ
เออไปย่อ
เออเอาให้เฮาแหน่เฮาสิเอามาตัด
ตัวนี้บ่ตัวตำ
มันสิเอาตัวใดเอาตัวสีเข็มหรือว่าสีแบบ
เสื้อ เออมันสีต่างกันวะ
เออ
เอาสีนี้ซะ
สีนี้ เราสิไป
2 เมตรพุ่นแล้วเนาะจังพอ
3 เมตรจัง
3บ่
เออ
ใส่สดข้าง
เออ
เอาอันนั้น เมื่อตัดเสือเนาะพี่น้อง
เออ
เสือดำ
แกะออก
บ่เสือกับเสื้อดำหั่นแหละ
แพ้ดำ แพ้น้ำข้ามเขาหรือแพ้ต่ำๆธรรมดา
แผ่นน้ำข้ามบ่ลอยตี้อันนี้นะ
แพ้ดำ แพ้ดำธรรมดาเนี่ยที่ต่ำ
เป็นข้าม
จากกะสิเอาวะ
อย่าเอามาให้แม่นิชา
ใส่เบิ่ง
นี่มื้อเช้าเขาเจ้าตัดอันเขาเจ้าตำให้แล้วเขาเจ้าตัดมาส่ง
ใส่เบิ่งพี่น้อง
งามเนาะลายนี้เนาะ
เออ
เออลายดี
อันนี้สิส่งขึ้นเวียง
เออเนาะ
ว่าเขาเพิ่นสิเอาก็สิเอาตัดให้
อืม
มันเป็นข้ามโซดเดตัวนี้
อันนี้ก็มันแบบเดียวกันนี่หว่า
เป็นคล้ายๆกันแต่คนละลาย
เอองามเนาะ
สิเป็นลายประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ลายนี่ก็งามได้นี่
ลายเลยเนาะต้องเฮ็ดเป็นอันนั้นเลยเนาะ
เออหกอย่างคุณได้ค่ะซิมมี ซิมมีหกอย่างแล้วก็
อืม
เฮ็ดเป็นอาชีพเลยพี่
ไอ
เอาอันนี้ไปตัดเสือก็จะก็งาม
น้อง
เออแมนงามเลย
มันบอก
เขาเห็นเขาตัดอยู่ได้
หรือว่าเอาตัวนี้มันกับเขากันเลยเนาะอันขั้นต้นสุดลายสีลายต้องอันนี้บ่ลายแล้วเอาตัวนี้
เออ แก้เขา
เออนี่แกบอก
เอาหมดนี่เนาะ แม่นแล้วเนาะ
เอาไปไว้อันใส่ท้ายคลิปนะพี่น้องยังบ่มีสุดผู้ไทยเนาะ
เออสุดความไม่ได้
แม่นเอาใส่แถบแดงติดผู้ไทยแม่นบ่
บ่แถบแดงก็ได้แถบแบบจินมีเขาก็ได้
อืม
คล้ายๆตัวอันที่เหลือจินมีแล้วเขาแถบใส่ค่ะ มันอยากด่างอยู่ได้เพิ่นให้เพิ่นเลือก
เออมันมีลายหมอนบ่
มีหมุนเดียวแต่ว่าแบบเวลาเขาย่อมเด้ๆตัวนี้สีเข้ม
เออตามแล้วจังยอมหมดนี่ข้อยคิดว่า
เออ
บ่ย่อมเป็นตอนผายแบบนี้เด้
เอ
แล้วก็ตัด
อืม
อยอมแล้วจังมาตำ
หรือเพิ่นอยากได้เป็นสีขาววะแต่สีขาวที่ไปตัดให้อยู่เพื่อนเขาจะตำ
บ่เอาสีขาว บ่เอาสีนี่แหละ
สีนี้นะ
อุดหนุนหมูเนาะพี่น้อง
มีแต่เพิ่นสอนกันไว้เพิ่นสอน
บ่มีแพรเบียงมันบ่
แค่เบี่ยงบ่
แพรเบียงลายเนาะ
มันมีแต่เป็นตีนสินเด้ เพราะกันเพิ่นสิเอาแต่นาเพิ่นสิเอามาให้
ลาย
เดี๋ยวเพิ่นแพ้เพิ่นสิ เอาตัวสีนี่ได้เนาะเพิ่นสิเอาหา
แม่น โอ้มันโอ้การต่างกันเนาะนี่
เออ เรียกออกด่างๆมันจะลงกินปลาเด้
หัวหน้าเถียงไปทางใดเนาะมัน ลงยีป่าเออไปแห้งนั่นเหลือเป็นเหลือ
เออ
ตัดเป็น ยาวเลยเนาะตำนี่
เออตัวนี้เลยจักเท่าใด36เมตรแล้วก็ 48 เมตร
ก็ เถอะ ใส่เวลาด้นบ่เพื่อสิสุดมัน36เมตร
กาถ้าเขาตำคือมือก็บ่ได้โดนได้
ใช่จะใส่หมากเหรอ
เพิ่นจะจอยอะ2เมตรก็คือสิได้2เมตรครึ่งได้
ตัดสินหรือตัดเสือก่อนนะ
เสื้อ ได้อยู่
แค่สุดมันอยากจาง
แมตรหนึ่ง3,000เนาะก็ตำป๊อแต่เพิ่นสิได้แมตรหนึ่ง
อืม
เก่งนะบ่มื้อหนึ่งได้บ่10เมตร
จัก
บ่ได้ดอกเนาะ
มือหนึ่งฮะ
เออ
เขาจะได้หลายเมตรได้2-3เมตรแล้วตาม
2-3เมตร มื้อละ10,000
เพราะว่าเราเข้าอยู่บ้านซื่อๆเนาะ
เออ
ผู้เฒ่าเนาะ
อืม
คือเขาไปเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้
มีนี่มัดอันนี้เฮาอยากมัดจังได๋ก็มัดตัว
ได้เฮาก็ถ้าเฮาอยากออกแบบเองเฮาก็เขียนแบบใส่อันนี้แล้วเฮาก็อันนี้เด้ๆจุดตัวนั้นเด้ลายนี้แล้วที่เฮามัดนี่
อืม อืม
โอ้ค่ะว่ามันสิแต้มลายมาแล้วกะ มันบ่ค่อยมีลายเฮาแต้ม
เพราะว่าเฮานี่ถ้าบ่มักนี่ก็สิเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เออ ลายมันสิเฮาบ่จำคือ
ศิลปะงานศิลปะ
เออ
ฮะเป็นอะไร
แต่
เดินล่างตื่นเออ
เพื่อตื่น
ร้านนอนบ่
มันขึ้นกับบ่
ตื่นแล้ว
ยัง เป็นทั้งเลย
ใส่เสื้อสีนี้โอ้ยไม่เอาเลย
มันอยากด่างนะ ใส่ธงไป
นี่ตัวแหย่อันนี้เนาะ แหย่ใส่เสื้อตัวนี้แหย่ แหย่ลายมัน มักไว้ได้กระต่ายมักแบบแสกก็สิเลยก็ได้ เอาแบบไขว้เป็นตะกะโหลเฮ็ดคือแพตะโหลก็ได้
กลับมาเจ้าค่ะ
อ่ะได้
งามเนาะคันน่ะเนาะ
นะ
ได้ดีนะ
คันใหม่
เออ
เขาก็มีอันหนึ่ง
ซื้อแน่ทานโคนนั่นเด้เขาจะเอามาขายหั่นเด้อันนี้40,000นี่นะนี่
โอ้ อืมซื้อบ่
เออตัวนี้
เฮาซื้อเท่าใดว่าตอนนั้น
80
สิบ่
นอนหลายเนาะ
80เออ 80ก็เลยสี่
เป็นเท่าไหร่
นอนในเพิ่นเห็นแม่14ก็พอมันอยากด่าง เอาแต่ขาย
สี่เป็นเท่าไหร่28
โทรศัพท์เอา
28
2 เมตรบ่
เออใหญ่
30
จ้างจักเม็ด
32มั้ง3เมตร
3 เมตร
33กับ30 4 4 32
26 32
32มั้ง42บ่
ไหลในโทรศัพท์ด้วย
เอาแมตรหนึ่ง14
โทรศัพท์อยู่แล้ว
3เมตรกับ30 30 4 32 42
เขาบอกจากโทรศัพท์ละลายไปเองนะคะ
อืม
โทรศัพท์เป็นแม่บ่มีโทรศัพท์
เป็น42ค่ะ
42ถือปะ
อืม
เป็นไรเลยนี่
ถึกแล้ว
ถือแล้วเนาะ
อืมบ่ทอนก็ได้
42 98บ่
บ่ทอนก็ได้
เดี๋ยวนะ
ซื้อสิ้น ซื้อข้าวเปลือกไว้
ข้าวเปลือกโอ้
ซื้อข้าวเปลือกกินปีกายนี่นะ ปีกายนี่เขาซื้อเป็นหดสาวป่ายโซ่
โอ้ซื้อต้นเกี่ยวเขาที่หรือว่าเห็นนะแซง
ซื้อเขาอันนาปีเขาได้เขาพกเขาไปคอนะกับเขาบ้านตาใต้เขานำในโทมนะ ซื้อไว้
พ่อก็อึดคือกันแต่ว่าไปคออยู่ทางเหนือพุ่น
ไม่ได้ไปไม่ได้ผู้พาไปผู้เลยสิพาไป
เออ
<laughs> มีแต่ผู้เฒ่า
ก็ไปเลย
เออ
เดี๋ยวเมื่อก่อนอันนั้นเนี่ยเพราะว่า เฮาถ่ายอยู่บ้านอีก
เพลอ
ทีมงาน
ถ่ายอยู่บ้านบ่
ถ่ายคลิป ใช่อันน่ะพอลิสามาแล้ว
เสีย
อยู่ไส
บ่เห็น
ฮะ
บ่เห็น
เด้มัน ยังพูดเดียว
คนขับรถเสีย
คนขับรถหายเดี๋ยวเมื่อก่อนพี่ยา
เออมือนี้ อ่ะขอไปบาทนี่
น่ะ
เอ้ยขอเด้อส่งน้องเห็นแด่ หากเห็นปีหนึ่งอยู่เห็นติ๊กนิกหัน ซอยเอ้ยแด่ <laughs> ซอยล้านนั่นแหละเฮ้ย
เออหาเรียน
ซอยพอมันเห็นจบเออ
โอ้หาเรียนปีหนึ่งเรียนจักปี
หากเห็นปีหนึ่งปี3 ปี
โอ้
3 ปี
ผู้ใด
กุลาคอย เอาก็จมมา 7 ปีกายนี่
เอามาเห็นเนาะ
เทคนิคเทคนิควิชาชีพล้างตลาดนะ
ไปอันนั้นมาบ่
ไปหลอก
ของเห็นการสร้างนะการหงมอหันเดของเห็นติ๊กนิกนะ
ผู้ชายปะ
ผู้ชาย
เรียนการสร้าง
เห็นการสร้างห้องเห็นการสร้างจะมันเห็นพวก <laughs> คนจักคนเห็นคนนั่นแหละ
เออ
มาซ่อมแปะลงหักบุรีทำเอง
เออบ่จัก โรงเรียนเทคนิคสาขาโรงเรียนเทคนิคแต่ว่าเป็นโรงเรียนการสร้างสินะ
เออ
แล้วก็แบบ
โรงเรียนการสร้าง ซอยร้านเนี่ยได้เฮ้ย <laughs> ซอยร้านเนี่ยเด้อ33มันจบ
เนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออันน่ะเฮือนพอทิพย์เนาะแต่ก่อนนะเฮือนจะอยู่แถวนี้เนาะเฮือนจะอยู่นี่จนฮอดพู้น พู้นเฮือนจะยาวจนฮอดพู้นเนาะพี่น้องบักหลายๆห้องนับเสานี่บ่ฮู้ว่าจักสิเสาเนาะตั้งแต่พี้จนฮอดพู้นหลังบักใหญ่เป็นเฮือนแบบว่าเฮือน เสือจั่งใดเนาะมันมีซานแถวๆนี้แล้วก็มันจะเป็นเฮือนครัวแล้วก็เป็นบ่อนนั่งเล่นแล้วก็เป็นเฮือนใหญ่แล้วก็จะมีห้องนอนแล้วก็ทางภาคเบื้องนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆเนาะแล้วก็มีอันอีกห้องนอนทางพี้นะ แล้วก็ แถวนี้ก็จะมีกกหมากม่อนไข่แต่ว่า <laughs> บ่เห็นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เหลือแต่ห้องน้ำนี่ก็น่าจะเฮ็ดหลังที่ไปเวียงจันทน์แหล้วเนาะ ที่แล้วก็อยู่บ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนอันน่ะ แต่กี้มาตลอดเนาะกกหมากม่วงนี่ก็มีตลอดเนาะเพิ่นสิปลูกแล้วก็มีหนองเนาะแต่ก่อนน่ะมันจะมีน้ำเดี๋ยวนี้บ่มีน้ำแล้ว
กกม่วง กกตัวนี้มีหัวเดียว
ใช่ มีกกเดียวอะ เด้แต่ก่อนน่ะมันจะมีหนองในนี้เนาะแล้วก็มีเขาเอิ้นว่าข่าเนาะข่านี่แบบว่าอยู่บ้านผู้ไทยเพิ่นก็จะเอาแบบว่าไปตำ
เอ้ากกมะพร้าวไผนี่
อันนี้
กกมะพร้าวไผนี่
กกมะพร้าว
ดกอีหลี
แล้วก็เพิ่นจะเอาอันข่านี่ไปตำสาดเนาะ มันจะเป็นแบบว่าบ่รู้ว่า พี่น้องเคยเห็นบ่ข่าที่ตำสาดมันคล้ายๆคือผ้ากระแถบแบบนี้เด้ผ้ากระแตบเนาะคล้ายๆคือผ้ากระแตบแบบนี้ผ้าไหมเหียมันคล้ายๆกันเนาะเพิ่นจะสานแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะแบบว่า
ม่วงไข่
มันจะมึนๆเนาะเอาขามาตำ
ม่วงไข่
อันนี้ก็ม่วงไข่ แล้วก็น้ำสางเนาะพี่น้อง นี่
น้ำสางก็อยู่ในนี้เนาะ อันแต่ก่อนนะแม่ย่าเพิ่นเสีย เพิ่นสิเสียสวงอันนั้น
ตื่น
แม่ย่าหันจะเสียสวงอันนะ
แล้วเว้าอีหยัง
ทิพย์อยู่ม.4 ม.5นี่แหละเนาะหลังจากแบบเพิ่นเสียได้ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ปู่ก็เสียนำไปเนาะแล้วก็ หลังจากปู่เสียก็บ่มีคนอยู่เรือนหลังนี้ก็เลยแบบเพิ่นก็ได้ม้างเนาะม้างแล้วก็ มาสร้างใหม่แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือสร้างสองหลังคือสิแม่นลูกสาวหล้าเพิ่นเนาะอามุ น้องของน้องหล้าของพ่อที่บ่
เลี้ยงเป็ดปะไว้บ่เจ้า
และหลังนี้ก็น่าจะเป็น
จะเลี้ยงเป็ดปะไว้บ่
บ่แม่น
<laughs>
หลังนี้ก็น่าจะเป็นเรือนโมนเก่าเนาะที่เพิ่นม้างใหม่ออกมาใหม่ที่บ่ ช่วงงัวเขาสวน มันมีหมากม่วงตก
ดกเลย
ม่วงตก
อีแต่กกมะม่วง
อ๋อนี่บ่ได้บ่ ระวังเด้อนะ นี่เนาะ
บ่มีคนอยู่บ่
บ่
คือกันนั่นแหละ
โอ้ย FC ก็ตื่นเต้นแหละ
ไป
<laughs> อยู่น้อยๆนะ
เอาแล้วนอนบ่
นอนลุงเต็มบ่อยู่บ่ คือว่าบ่เห็น
อยู่บ่ บ่ได้ไปต้นไปเก็บผ้าอยู่
เออ เบี้ยลากเขาได้อยู่
105,000
อัน
90ก็ได้ดอกเอาเอง
<laughs>
เออแล้วเนาะ
อันนั้นเอาซองล่างให้ลุงเต็มเด้ออันนั้นหมูเพิ่นอยู่ไม่กล้าเด้
อืม
ว่าลุงเต็มอยากกินเบียร์อะไรซื้อเบียร์ไปให้แน่วะ
เออใช่ใช่
อืม
เอาซองล่างซองล่างแล้วก็น้ำก่อน
ไป
เอาเดี๋ยวนี้ป่ะ
เอาไว้นี่แหละบ่เราบ่อยู่ค่ะวะ
อีลาสิกินบ่นมหรอก
สิจ่ายเงินป้าไว้แล้วบัดนั้นแล้วเพิ่นมาแล้วบอกเพิ่นนะ
กินบ่นม
ซองล่างเป็นเท่าไหร่ก็เป็น 210,000น้ำก่อนเด้
210,000 นำก้อนทง
ต้องเอาเท่าใด
สองแสนสิบ
5,000
กินเบียร์เย็นก็ได้ตัว
จักทงบ่ได้จัง
เรากินมื้อละสองขวดสองขวด
เออเอาไว้นี่แล้วก็ได้เนาะแล้วก็เราอยากแล้วก็เที่ยวมากินเนาะ <laughs> อันนี้บ่ได้ส่งเสริมการกินเบียร์เนาะพี่น้องแต่ว่า
เอายังสรุปเอาตัวไหน
เพิ่นบอกว่าแนวนี้เนาะ
ตัวใด ไปจะซอยเนาะ
หมู่เพิ่นจะเลี้ยงบ่
หมู่เพิ่นอยากเลี้ยง
ไปจะซอยให้ซาเลย
ทง5,000บ่
นมสองกล่องอันนั้นก็ตัดมีอ่ะ
เอ้ก็210,000เนาะ210,000นำก่อน15
พอบ่
นมซองกล่องนมซองกล่อง
พอ นมซองกล่อง
ก็ตามกินก็ตาม เราเงียบแต่เว้นเนาะมื้อนี้เนาะ
น้องนะ 4 โมงปลายเลยได้มันหาแดดเนาะ
4 โมงแล้ว เออ4 โมงวันนี้นะ
เอานม
คือว่ามื้อนั้นตั้งทาบ่มื้อนั้นเจ้าคำ
เออ
อันนั้นเฮาสิจ่ายป้าไว้นี้เนาะแล้วก็แบบว่า
เออ
อันสิโทรบอกเพิ่นเนาะแล้วก็ อันน่ะให้เพิ่นมาเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ลุงที่บ่อยู่เนาะเพิ่นอยู่หั่น
ห่อนคักเลยเนาะ
อันนี้ก็เฮือนพี่น้องคือกัน
ไปทางใดก็ห่อนคือเก่า
ไปทางนั้นก็ฮ้อนคือเก้า
มาแต่เอื้อนมันยากแล
เมื่อใดก็เฮ็ดอันนั้นอยู่โรงเรียนนะที่
จากวันที่แล้วเพิ่นนะซ้อมอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
ไปเอาน้ำเย็นไปละเออนี่
บ่ได้แล้วสิกลับเลย อันนั้น
มาได้เสือก็เด่น
มาแต่เฮือนยาแลเด้ อันนั้นเพิ่นบอกให้ซื้อข้าวมาให้แล้ว
อืม
เราไปขายของเยอะ
ซื้อ มาให้ก็เลยซื้อมาให้
อืม
แล้วก็เบียร์ตอนนั้นว่าค่ะว่าลุงเต็มอยากกินเบียร์
อืม
เนาะอันนี้ก็เฮือนลุงเต็มเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่เฮือน สบายดี แม่บ่อยู่บ่ล่ะ ป้าต้นบ่อยู่บ่
แม่เราไปเก็บผ้า
อันน่ะลุงเต็มเด้
ไปเก็บผ้า
โอ้ไปเก็บน้ำกัดบ่ อันนี้ก็เฮือนลุงเต็มเนาะแต่ว่า คนบ่อยู่มีแต่ล้านหน่อยอยู่ ลาอยู่ผู้เดียวบ่
อยู่กับเอย
เอออยู่กับเอื้อย อันนั้นเอื้อยซื้ออันนาเอื้อยซื้อเบี้ยป้าไว้อยู่หานนั่นให้ลุงเต็มเด้อซองล่าง กับน้ำก่อนเออแล้วอันบอกว่าหมู่เพิ่นอยู่ไม่กล้าอันนะ อันนั้นฝากเงินมาซื้อให้ เราฮู้จักอยู่ดอก แฮปปี้กับแม่น้องดีม
อย่าปากนะ ลืม
เลือกกินตัวไหนก่อน ก็จอย ตัวนะ แฮปปี้เหลียงเนาะพี่น้องวันนี้ อันนี้แม่นไพ่เนี่ยค่ะคือจิแม่น
ข้าวนี้
แฮปปี้แฮปปี้
หรือว่าแม่ชาจะเนาะ
แม่ซาก็ซ้ำกับแม่น้องรีบมาแหละ
ตัวสำคัญเรามาเฮ็ดเนาะ
กินดูกินแสบๆดูดีอันแดนสวัสดียูทูบ
เดี๋ยวผู้บ่าวตกใจอีกแล้ว
ลองกินแบบแสบๆดู
กินได้แบบแสบๆว่าเย็นแสบๆเนาะ
ถ่ายไปถ่ายมาก็เป็น vlog หนึ่งมื้อเอาซื่อๆเนาะพี่น้อง <laughs> ก็คือเงินที่ แม่น้อยพอคันฝากมาก็คือจำนวนเงินอยู่240ดอลลาร์เนาะซึ่ง100ก็คือ1ล้านกีบ200ก็คือ2ล้านกีบหรือว่า240ก็คือ2,400,000กีบเนาะที่ว่าเพิ่นฝากมาซึ่งเพิ่นบอกว่าทิปกับแพนด้าให้150เนาะแล้วก็ให้ซื้อข้าวสาร1สอบให้ยาแลเนาะแล้วก็ซื้อเบียร์ให้ลุงเต็มเนาะซึ่งทิปก็ได้ซื้อข้าวสารหัน2ซอบเนาะหรือว่า600,000กีบแล้วก็ซื้อเบียร์ซองลังบวกน้ำก้อนก็คือ235,000กีบเนาะแล้วก็เพิ่นบอกว่า เงินที่เหลือถ้าทิพย์อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะอยากไปทำบุญหยังก็แล้วแต่เนาะแล้วก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็มีทีมงานเนาะก็เลยแบบแบ่งให้ทีมงานคนละแสนก็คือตาย100,000แดง100,000แล้วก็ดำ100,000แล้วก็แม่น้องดีม100,000เนาะฉะนั้นเงินจาก2,400,000กีบทิพย์ก็จะเหลืออยู่1,165,000กีบเนาะพี่น้องอันนี้ก็ เอาไป ไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเฮ็ดคลิปแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมอื่นๆเนาะตอนนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็ มีหลายอย่างเนาะพี่น้องอันนี้ ก็ขอขอบคุณขอขอบใจหลายเนาะสำหรับแม่น้อยพ่อคันที่ว่าฝากเงินมาช่วยเหลือขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเงินมีคำเข้ามาบ่ขาดสายเด้อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เงินไปวัดนาคำหน่อยมาให้100,000อันนี้ ฝากมา
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ที่เหลือก็
ขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้ง
เอาไปโกซางคอกไก่
นั่นแหละบล็อกกับบ่พอวันเขาก็สั่งมาเพิ่มอีก สั่งเพิ่มอีก200 200ก่อน ตัวนี้เลือกอยู่ประมาณ
ตะหลังคือสิบ่พอเอาใจ พอใครต้อง ฮะ
จ้ะ
งง
เอ้าจะถ่ายคลิปเหรอ
เออ
ให้เดี๋ยวถ่ายรูปขอบใจหลายๆเด้อ
ยายให้ใส่
ขอบใจเด้อฝากเงินมาให้ใส่ <laughs> ผมก็ขอบใจละลายสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อันนี้ ฝากให้แม่น้องดีม
แม่น้องดีม